สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ มาพบกับ ผมเลขนาคราชนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสรุป ผลมัดรวมฮานอยของวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนอื่นใดๆที่เราจะไปชมนะครับผม ใดๆนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางในการคำนวณสูตรย้อนหลัง และเป็นสำหรับคนชอบคำนวณสูตรทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขออวยพรให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดี ครับผมที่เห็นอยู่นี่เป็นแนวทางของเมื่อวานนะครับ วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มาดูครับแนวทางเมื่อวาน สายนะครับผม สายลูดนะครับผมสายตัวช่วยนะครับ สายออกกำลังกายนะครับผม วางไว้ เก้าศูนย์หนึ่ง ในเจ็ดหน่อยนั้นนะครับผม มากี่ครั้งนะครับผม ในเจ็ดหน่อยก็โดยส่วนมากก็จะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับผมว่าผมทำ นะครับสถิติให้แค่ฮานอยเฉพาะกิจ ฮานอยกาชาด ฮานอยพิเศษ ฮานอยสามัคคี ฮานอยปกติ ฮานอย วี ไอ พี และฮานอยพัฒนานะครับส่วนต่างๆนั้นนะครับ เอฟ ซี พี่น้องก็นะครับผม ทำสถิติเองนะครับผม ทีนี้มาดูครับ เก้าศูนย์หนึ่ง เป็นยังไงครับเมื่อวาน เก้า มาที่ เก้าสี่ กิจ สองเก้า กา หกเก้า พินะครับผม หกเก้า ปก นะครับ เก้าก็มา หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับมาสี่ครั้งนะครับ นะครับสำหรับเก้า ศูนย์ครับ ศูนย์มาที่ ห้าศูนย์ กิจ ห้าศูนย์ ปก ศูนย์หก วี และก็ ศูนย์แปด พัด และก็ แปดศูนย์ พัดครับ ศูนย์มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับผมมาห้าครั้ง หนึ่งครับผม หนึ่งมาที่ หนึ่งเจ็ด กา หนึ่งสอง สา นะครับผม หนึ่งมาสองรอบนะครับผม สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดครั้งนะครับ สิบเอ็ดครั้งในเจ็ดหน่อยนะครับผม นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยนะครับผมถึงเรียกว่าตัวช่วยเป็นอย่างดีนะครับสำหรับพี่น้องในแต่ละวันนะครับ สำหรับคู่เจาะนั้นนะครับผม ต้องขออภัยครับคู่เจาะนะครับผม เข้าแค่คู่เดียวนะครับผมแต่ก็ไม่หลุดนะครับแต่ก็ถือว่าเข้าน้อยนะครับสำหรับ คนทำนะครับแนวทางนะครับต้องขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับผม แต่ก็ยังโชคดีครับผมที่มันเข้าที่นะครับผมเข้าที่ตัว ตัวสายประหยัดนะครับตัวสายประหยัดตัวเจาะตัวเน้นนั่นเองนะครับ ในสิบสองคู่เจาะนี้นะครับผมในสิบสองคู่เจาะนี้ ก็เข้าไปที่หนึ่งเจ็ดกาชุดเดียวนะครับนอกนั้นค่อมไปค่อมมานะครับแต่สายลูดก็ยังเป็นตัวช่วยที่ดีอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ครับตรงสายประหยัดนะครับตรงนี้นะครับโซนนี้ สายประหยัด ศูนย์ก็มาทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ หนึ่งก็มาทั้งหมดสองครั้งนะครับเท่ากับหกครั้งนะครับสายประหยัดนะครับ ส่วนคู่เจาะคู่เน้นนะครับผมก็นะครับผมเน้นให้หกคู่ก็มาที่หนึ่งเจ็ดกานะครับผมนี่คือแนวทาง เมื่อวานสรุปแนวทางของเมื่อวานวันที่สิบแปด กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผมนะครับ ก็ถือว่านะครับผม คู่เจาะเข้าน้อยครับผมก็ขออภัย แต่สายตัวลูด นะครับตัวช่วยนั้นนะครับยังคงทำงานดีทุกๆวันนะครับ ไม่ได้ขาดทุนใดๆนะครับไม่ได้เสียหายใดๆนะครับสำหรับนะครับผมสำหรับ นะครับ เอฟ ซี พี่น้อง มาดูครับวันที่สิบเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้สายตัวช่วยนะครับสี่ ห้า หกครับ นะครับ ครับผม ก็ห้าแปด ครับผมห้าเก้า ห้าหนึ่ง หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกหนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้า แปดศูนย์และแปดสี่ ชอบมาก วางไว้ตัวเดียวนะครับวันนี้ นะครับก็ชอบไปที่หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเก้าครับ ครับ หกเจ็ด เจ็ดแปด หกแปด หกเก้า เจ็ดเก้าแปดเก้าหกคู่เจาะครับผม นะครับ สำหรับแนวทางนะครับผมหน่อยของวันที่สิบ เก้ากันยายนสองพันหกสิบแปดก็มีเท่านี้ครับผม ครับผมก็ขออวยพร เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ